มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับเมื่อวานครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับในทางด้านของแอสตันวิลล่าไปครับและต้องบอกได้เลยว่าสำหรับวันนี้เรามีฟุตบอลมาฝากสองคู่ครับเราหยิบยกในทางด้านของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกขึ้นมาให้ครับก็คือในทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและอีกหนึ่งคู่ครับในทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานอันดับสองเปิดบ้านรับการมาเยือนเอมโปลีอันดับที่สิบสามครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันก่อนครับสำหรับในด้านของอิปสวิชทาวน์กับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าบอลคู่นี้จะเตะในเวลาห้าทุ่มสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดมาค่อนข้างที่จะร้อนแรงอยู่พอสมควรครับหนึ่งช่วงตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยผลงานในการเคยเจอกันมาเนี่ยนับย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะในทางด้านของอิปสวิชไป สี่ ประตูต่อหนึ่งครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสอง อิปสวิชแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งเช่นกันเจอกันที่ไรเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอิปสวิชเนี่ยนะฮะก็ทนในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ไหวเช่นกันครับและผลงาน ห้า นัดหลังสุดทุกรายการของอิปสวิชครับต้องบอกเก็บชัยชนะมาสองเกมชนะเชลซี สองศูนย์ ชนะในทางด้านของบิสตอนโรเวอร์นะฮะมาสามประตูต่อศูนย์และก็นัดล่าสุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขาแพ้กับไบรตันไปสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับเสมอกับในทางด้านของฟูแล่ม สองสอง ครับเท่ากับว่าในทางด้านของอิปสวิชครับห้านัดหลังสุดมาครับแพ้ไปสองชนะไปสองเสมอหนึ่งส่วนในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าผลงานห้านัดหลังสุดทุกรายการที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปถึงสามครับและก็เสมอไปสองเกมเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบนฟอร์ดสองประตูต่อสองครับก็สุดมันกันเลยทีเดียวออกนำไปก่อนด้วยนะนะฮะแล้วก็มาโดนตีเสมอครับสำหรับวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างเช่นอิปสวิชทาวน์ครับต้องบอกว่าจะอยู่ในรูปเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับและก็สำหรับในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะอยู่ในรูปเกม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับและต้องบอกได้เลยว่ายังคงใช้ในทางด้านของเฮอร์เบลฮาวรันครับเพื่อล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับและต้องบอกว่าสำหรับวันนี้เนี่ยงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูแล้วเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตัวนักเตะหรือว่าแผนการเรายังคงมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นครับให้ยึดใจนะฮะไปเชียร์ในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับในทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเอมโปลีครับอินเตอร์อยู่ในอันดับสองเอมโปลีอยู่ในอันดับที่สิบสามครับผลงานในการเคยเจอกันมาต้องบอกว่า ย้อนกลับไปวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ เอมโปรีแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในทางด้านของอินเตอร์เก็บชัยชนะไป สาม เกมหลุดเสมอไป หนึ่ง เกมแพ้ไป หนึ่ง ครับและก็สำหรับเอมโปรีผลงานไม่ค่อยดีครับ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาแพ้หมดเลย สี่ เกมเสมอไป หนึ่ง เกมเอาจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมยังคงมองว่าเฮ้ยในทางด้านของอินเตอร์มิลานยังดูดีฝ่าครับเพราะฉะนั้นยึดใจไปอินเตอร์มิลานครับและพี่ๆท่านใดยังไม่ได้เดินทางเข้าสู่โกดังกับผมครับ at zt เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้วันนี้เท่านี้พอครับและเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ